ซีแล้วก็ลงตำเลย ใส่ครกเลย ต้องตำพวกนี้ละเอียดก่อนแล้วพวกหอมแดงไว้ทีหลังนะพี่ซีมีน้ำ ตำข่าตะไคร้ให้มันละเอียดแล้วพริกนะคะพี่ซี ล้างก่อน พริกมันเป็นฝุ่นแล้วต้องล้างก่อนนะพี่ซี นี่ค่ะใส่ไปเลย พี่ซีใส่ลงไปนี่ ตำเครื่องก่อนนะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วพี่ซีตำ ละเอียด ช่วงมันมันไม่อยู่ระเบียงแล้วนั่นแหละ ข้างล่างเห็ดสองคือต่ำๆเอง แล้วเราก็มาตำ ที่นี่หอมแดง มีกะทิต้องผัด พริกแกงก่อนนะเพื่อนซี แกงผัดหมูนะแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ ให้มันละเอียดก่อนนะพี่น้อง ได้ทำข้าวเพื่อนซีดูตั้งนานเป็นอาทิตย์เลยนะ มัวแต่ยุ่งยากการย้ายบ้านเพื่อนซีเอ้ยเหนื่อยมากเลย นี่ก็ย้ายเสร็จแล้ว ถ้ามีเสียงดังๆเข้ามาก็ขอโทษขออภัยนะเพื่อนซี ข้างๆก็เป็นตึกทำ สร้างบ้านใหม่นะเพื่อนซี ต่อเติมห้องมั้งตึกข้างๆนะเพื่อนซี มันจะมีเสียงดังกันนะ เพื่อนซีกำลังจะต้มหน่อไม้แต่นี่ มันเป็นหน่อไม้ดองนะเพื่อนซีที่เอามาจากบ้านนะ ต้องต้มก่อนนะเพื่อนซี มันเปรี้ยวหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าญาติพ่อเขาเอามาเป็นหลายๆขวดเลยนะ เราต้องต้มก่อนนะคะเพื่อนซีนี่สูตรไม่เหมือนใครนะผัดนี้ผัดเข้าไปเลยผัดกับพริกแกงมันหอมอ่ะ ให้หอมๆก่อนค่ะ หมูลงผัดเลยเพื่อนซี เอาหมูลงผัดเลย ผัดให้มันหอมเลย ไปเรื่อยๆพี่น้อง เรื่องแก๊สนะ โอ้ ที่มันแคบ ดูสิ ล้างเอาที่เครื่องที่เราตำไว้เลยเทใส่เลย นี่ นี่เลยค่ะพี่น้อง ร้อย คนหน่อยสิ เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสนะคะ เราก็มีอะไรเพื่อนซีมีชูรสมีน้ำปลา มี รสดีใส่หน่อยนะเพื่อนซีแค่นั้นแหละ เรียบร้อยแล้วสุกแล้วครับพี่น้อง รอยหมูสุก ก่อนที่เราใส่รสดีเลย ใส่เท่านี้นะเพื่อนซี นี่พอ รสดีใส่เลย ตักรสดีใส่เลยพี่น้อง ช้อนสองช้อน กาแฟโอเค ปิดแก๊สที่มือก่อนพี่ซี สุกแล้วครับพี่น้อง ตักเลยครับตัวนี้ทีท่านี้ ไอมันโดนกล้องวะนี่ โอ้แต่เผ็ดนะครับพี่น้อง นะครับเพื่อนซี แกงเหลืองใส่หน่อไม้ดองใส่หมูค่ะมาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง อยู่เหนืออยู่อีสานอยู่ใต้อยู่ในประเทศและต่างประเทศนะคะพี่น้องนะทานข้าวด้วยกันค่ะเพื่อนพี่ เด้อ เคลียร์ของกัน ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้อง นี่ข้างหลังเป็นแค่นี้พี่น้อง แคบมากเลย ดูนะ มาค่ะเพื่อนซี วันนี้เห็นหน้ากันแล้วนะคะนี่คือบ้านใหม่ครับเพื่อนซี นี่ก็ยังมีกันตรงนู้นตรงนี้มันจะไม่ค่อยแคบนะแต่ว่ามันเป็นห้องยาวๆเพื่อนซี เนี่ยแล้วก็มาทานข้าวกันนะครับพี่น้อง วันนี้ก็มีแกงเหลือง หน่อไม้ดองใส่หมูนะครับพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ FC ไม่รู้เพื่อนซีมองเห็นหรือเปล่ามันจะมืดไปหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ทานข้าวด้วยกันนะครับพี่น้องอันนี้มีแค่หมูไม่ได้อุ่นน้ำพริกเลยวางไว้ไงเพื่อนซีอันนี้ถั่วเลยวางไว้โต๊ะด้วย ทานข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องอยู่ต่างประเทศเลย อยู่ต่างประเทศเลยในประเทศนะคะพี่น้องทานข้าวด้วยกันค่ะพูดไม่ถูกพี่น้อง ตั้งแต่ย้ายบ้านใหม่มาดูหน้าดีๆเนี่ย เมื่อย เหนื่อยมากเลยไม่เคยย้ายบ้านเหนื่อยขนาดนี้เลย ของเยอะเกิน ข้าวค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆซีพี่น้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้อง ยินเสียงตึ้มตึ้มเนี่ยตึ้มเนี่ยตึกข้างๆเขาซ่อมเป็นห้องแถวนะครับเพื่อนซีขอโทษขออภัยด้วยครับเสียงดังนะพี่น้อง ยกของกันค่ะ อร่อย เผ็ดมากเพื่อนๆ ซี แค่หมู ว่าไว้กินกับส้มตำนะ แต่ว่ามันเผ็ด ก็ประมาณนี้ครับพี่ซีก็จะขอลาไปก่อนแล้วกินไม่หมดพี่ซี มันเผ็ด ก็จะขอลาไปก่อนนะครับเพื่อนซีฝากเพื่อนซีพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจทำ EP หน้าต่อไปค่ะขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะคะขอมีโชคมีลาภขอให้ร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสวัสดีค่ะ <laughs>